สวัสดีครับ <laughs> สวัสดีครับพี่น้องครับ นะครับ ตู้ลมพาเลาะครับพี่น้องครับ <laughs> เช้ามื้อนี้ครับ โอ้ย บรรยากาศดีครับพี่น้องครับ ฟ้าเปิดครับ อุณหภูมิก็ 20 22 23 องศาครับ พอดีครับ พอดี พอดีเลยนะครับ บรรยากาศเย็นสบายครับพี่น้องครับ ผู้เฒ่าหนังหนา แก้เสื้อย่างสบายครับวันนี้ครับ <laughs> มื้อนี้นะครับ บรรยากาศมื้อนี้นะครับ เบิ่ง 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 เบิ่งครับ ภาพวิวทิวทัศน์ครับ สองฟากฝั่งแม่น้ำโขงครับ ทั้งนี้ครับ อุ้ย นะครับ กงจงเกงเจงครับ โอ้ คักครับ เป็นบรรยากาศที่น่าดูชมครับ อันนี้ก็เป็นจั่นพ่อเปอะครับ ใส่ไว้นี่แหละครับ <laughs> เดี๋ยวปลามันสิมาเกยตื้นบ่อนนี่ครับ <laughs> จั่นครับ สงสัยใส่อาจอแล้วครับนี่ มีโอกาสถืกหมาครับ <laughs> นะครับ ลอบครับ ลอก <laughs> สิแหละครับ ขึ้นไปแล้วครับ อันนี้ก็ไอ้ลักตัวนี้ ลักตัวนี้ก็ไปใส่ลักลอกกุ้งครับ พ่อหนูนานะครับ เพิ่นสัมปทานไว้ครับ ถ้าถอดขึ้นคนพัดสิใส่นะครับ โอ้ย จังไหนนะครับ ตู้ลมพาเลาะก็สิไปเอ็ดคลิปงมหอยครับนี่ อันนี้ลอบกุ้งครับนี่ ใส่ทั้งเทิงก็พอได้กินอยู่ครับ พอได้กินครับ <laughs> แหก็เอาไว้จังซี่แหละครับนี่ แหก็เลยนี่ พอเปอะนี่ โอ้ย พอได้กินครับ ใส่ทั้งเทิงครับ ได้หลายก็เราไปใส่น้ำครับ ฮะ ครับ เอ้ย ย่างเฮาก็สิปานนี่ครับพี่น้องครับ ย่างนะครับ สิปานนี่ กรึบ กรึบ แล้วเฮาก็สิไปตามนี้ครับพี่น้องครับ ไปไปครับ ฝึกการทรงตัวครับ ฝึกการทรงตัวไป โอ้ อุ๊ย นะครับ โอ้ คิดทุกความ โอ้ คิดทุกความ เดิน ดึงไปครับพี่น้องครับ ดึงไป
ดึงไป ลงแม่
ดึงไป ดึงไป โอ้ย ชำนาญครับ เรื่องลบครับ เรื่องลบนี่ชำนาญครับ นะครับ มื้อนี้นะครับ เฮาก็สิไปยามเบ็ดครับพี่น้องครับ <laughs> ยามเบ็ดเด้อพี่น้อง ครับพี่น้องครับ เป็นตัวทัวร์กันครับ แลงวานก็ได้สามโตครับ สามสี่โต พอได้กินครับ เราไปพาพี่พาน้องไปเบิ่งบรรยากาศยามแลงครับ เมื่อวาน มื้อนี้ลมเซาครับพี่น้องครับ นี่ครับ ไปลุ้นนำกันนะครับ เหยื่อกับแม็กสดิ้งครับ หายากนะครับ แม็กสดิ้งกับเบิดครับ เบิดครับ ภาพมุมสูงนะครับพี่น้องครับ พระเอกเข้าไปนะครับ พ่อหนูนาครับ ข้างหลังพ่อหนูนา โอ้ หาจะลงบ่ไฟต่อกันนะ แล้ว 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 โอ้ หัวอาหารลงครับเลย มันดึงเลย ใส่ละ ใส่ลอกครับ เอาหัวอาหารขึ้นลงครับ ใส่ลอก ขึ้นปลาก็ใส่ลอก เอาหัวอาหารลงก็ใส่ลอกนี่ครับ นี่เป็นบรรยากาศยามเช้าครับพี่น้องครับ ทางฝั่งไทยครับพี่น้องครับ ฝั่งลาวจะอยู่ทางขวาครับพี่น้อง โอ้ย ยังเหลียวไปเห็นภูครับ ฝั่งไทยทางพี้ ฝั่งลาวทางพี้ ฝั่งลาวทางพี้นะครับ นี่เป็นบ้านทุ่งเหนือ บ้านดอนลำครับ ดอนเกษตรครับ มีเนื้อที่ประมาณ 100 ไร่กับประมาณ 20 เฮกตาร์ครับพี่น้องครับ คนที่รอ เมื่อความรอ อาจารย์ โอ้โห แห้งแต่ว่า ให้หล่อนตัว อีหยังน้อมาลักกินเนาะ จนหลอนหมดครับ ขี้ขโมยทางใดน้อมาลักกินวะ น้ำพัดครับ เหยื่อที่ใช้ก็ยังเป็นเหยื่อเด็ดของเรานะครับ เหยื่อเด็ดนะครับ บ่มีพลาดครับ คู่มือครับ นั่น มาแล้วครับ แต้มแรก อุ้ย โต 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 ตอนเที่ยงมื้อวานครับเอาเพจเดียวเล่าเดียวนะครับได้2 โลปลายบ่ เสกคาถามันก่อนนะครับทำให้มันเฉลบก่อนครับบรึบโอ้นี่ครับแปลงอันนี้เพื่อนครับพี่น้องนี่ตัวนี้นะครับ ตกน้ำเทื่อนึงนะครับหมู่บ้านนะครับปล่อยไป3ครับเหลือไป3ครับ ยังมีอาการนี้บ่อ๋ออีกแล้วครับมาอีกแล้วครับ <laughs> ไอ้ปลาปักตัวนี้เนาะตัวใหญ่นี่ ตัวใหญ่นี่บรึบบรึบบรึบครับพี่น้องครับ ปวดเปียดครับ ว้าว
เป็ด
ปีกแซบเด้อครับเนี่ย มาอีกแล้วครับมาอีกแล้วครับไม่อยู่อยู่โอ้โห ปายานมากดอ่ะนะ
หมดครั้ง
นะครับตุลมถามเมียครับเป็นไงวะโอ้ปิ้งปลา2 ตัวครับโอ้ยมันจวดจวดจวดนะครับ สมปักเสียนตำหมักแตงครับถามเพิ่นว่าโอ้ย ปิ้งปลานี่กินกับหยังจักสิแซ่บบ่นะเพิ่นว่าโอ้ยกินกับตำหมักแตงตำหมักแตงมาตุลมพะเลาะกันเลยตอบว่ามันบ่แซ่บดอก ปิ้งสุกละห้องผู้สาวมากินน้ำจังแซ่บ
เครียดเลย
โอ้ยเครียดเลยครับเป็นกินข้าวบ่แซ่บแล้วครับจมมามุมเด็กก็มีกินเผิ่งครับ <laughs> เป้ายังกับค่ำกับผู้สาวสองค่ำกับผู้สาวเห็นว่า ขัดขลัดละมาล่ะมีแต่ไปเล่าวบัดชวนไปหาหมอล่ะมีแต่ติดยากมีแต่ยากมีแต่เวียก จมมุมมุมเลย
โอ้ยแม่กำลัง
เงินค้ำแก้วแก้วก็เอาไปเล่นเม็ด เขาก็บ่ได้ คือว่าเลยครับไอ้เมียนะย้อนนี่แหละครับย้อนว่าไอ้ปิ้งปลากินกับหยังแซ่บ จะได้ชีแซ่บมากินกับหยังมันแซ่บดูลมตอบเป็นว่าหยอกเป็นสิหลอก หยอกว่ากินกับผู้สาวจังแซ่บ
แซ่บ
เง่าเลยครับมาแต่กันเง่าเลย ไปไหนยังกระแจะยังค่ำกับผู้สาวสองค่ำกับผู้สาวเมียน้อยเมียใหญ่ ยามชวนไปหาหมอยามชวนไปอุดแขวแล้วมีแต่ยาก บัดคนชวนไปเล่าละไว้โพด เงินค้ำกำแก้วกับให้เฮาหูน้ำ โอ้ยยาวเลยครับพี่น้องเอ้ยเพราะนั้นจะไปเอ็ดไอ้เมียเครียดเด้อพี่น้องเด้ออู้ครับเมียเครียดดิยาวแล้วครับยาวแล้วครับ เรื่องแต่ปีมาโวก็เอามาเว้าได้ครับบ่มีลืมครับ <laughs> บ่มีลืมครับ แต่ปีใดก็เอามาเว้าครับคิดสวดจังใดก็เว้าย่ำนั่น ครับเดี๋ยวเรียกเราแรกของเรา
โอ้ยมือนี่ฮัน
เดี๋ยวเรียกเราแรกนะ เดี๋ยวเรียกเราแรกครับเรียกเราแรก โอ้ ตัวนี้เลย
กระดูกหัน
ตัวนี้มัน มาปากครับโอ้ยพิงแช่เลยครับปลานี่ก้อยนะครับสมัยก่อนนี่ก้อยครับโอ้ก้อยมดแดงนะ
ป่ามีแต่ฟัง
ปวดแป้ตัวนี้ไข่บ่ตะนูน สามตัวสี่ตัวตัวนึงไปใส่แล้ว
เจ้าเลยสั่ง นี่จะฝากแปดน้อย
เพียที่สองรอบที่สองแล้วครับกลับมารุ่นกันต่อครับพี่น้องครับ โอ้ยครับพี่น้องครับ
โอ้ไม่
การหาอยู่หากินครับพี่น้องครับมือหมานมือบ่หมานครับพี่น้องครับ มือหมานมือบ่หมาน <coughs> พี่น้อง โอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โหพี่น้องครับ เจ้ามาเห็ดจักที่วะโอ้บัดน้ำดึงค่อยลงนี่ละดูโทษด้วยเจ้า พี่น้องครับ การใส่เบ็ดใส่หม้องกับมือมานมือบ่มานครับพี่น้องครับ
หลอนบด
แต่ว่าไอ้ ปลานี่ครับการได้เขาใส่เบ็ดเทือกหนึ่งคุณภาพเหยื่อที่เราใช้เกี่ยวเบ็ด เหยื่อดีก็มีโอกาสรุ่นหลายครับ
แปดหน่อย แปด
อันที่สองนะครับอันที่สองครับไอ้ สภาพดินฟ้าอากาศครับมีอิทธิพลครับมีอิทธิพลต่อการกินอาหารของปลา อากาศร้อนนี่โอเคเลยครับเหยื่อดีอากาศร้อนนะโอเคเลย แต่ถ้าน้ำขึ้นน้ำลงนะครับน้ำของทุ่งดีครับน้ำขึ้นน้ำลงบ่เป็นปกติฮะ
มือค่ำมันเปลี่ยนใหม่เลย
บ่
ป่านี่ก็คือกันเลย
เอาล่ะเดือนมันก็เปลี่ยนแล้ว นะครับ ก็มีผลครับอันที่สองครับ
ลังเทือมันกินเดือนแจ้งเทือกินเดือนมืด
อันที่สามที่ก็คนกวนครับคนกวนนี่ก็มีผลครับ พี่น้องเข้ากะหาอยู่หากินแตกต่างกันบางคนก็ไหลมองกวดมองกวดอย่างกวนกันไปกวดกันมาเนี่ยแหละครับนะครับ ตัวนี้ก็มีผลครับพี่น้องครับ เพราะฉะนั้นนะครับ
มันมีไฟเลย
ที่สำคัญครับพี่น้องครับที่สำคัญนะครับ พี่น้องเฮาส่วนหนึ่งครับยังหากินที่บ่ถึกแนวบ่ถึกวิธีครับ บางคนก็ ใช้เครื่องช็อตนอกป่าประมาณนั้นนะครับอย่าเห็นเด้อพี่น้องเด้อ ผิดกฎหมายประมงนะครับ รุ่นลูกรุ่นหลานเท่า ปลาตัวไหนมัน ถึกช็อตเนี่ยมันพอตายมันก็สูญพันธุ์ครับมันก็เป็นหมันนะประมาณนั้น ตะเวนกำลังสิขึ้นครับพี่น้องตะเวนกำลังขึ้น แดงจึงคืงอยู่ครับ แดงใจวายถูกใจนะหล่อน แอบกับตะเวนนะครับพี่น้อง แอบกับตะเวนนะ แอบกับตะเวนนะครับ แอบกับพ่อหนูหน้านะครับแอบกับพ่อหนูหน้านะ โอ้ของแล้วครับมันของแล้วครับ หนูนาเจริญ ไม่มีตกต่ำครับ มีแต่เจริญ บ่มีจักเก็ดเลยเพียนนี่ ฮะ เพียนนี่ครับ โอ้ย แสนงนะเพียนนี่ครับ ง่ายง่ายง่ายตัวนี้ โอ้ ทางใต้ครับ ทางใต้เห็นบ่ครับ โอ้ย กุมทุมทิมทิมนะครับ ครับ มีแต่เฮือพี่เฮือน้องนะครับ ทางธาตุสมัยแต่ก่อนนะครับ ตู้ลมกับไซเบ็ดพุทธใต้ธาตุตัวที่สองครับเนี่ย โอ้ย นะครับ โอ้ ศิลปินหลายครับพี่น้อง คนมีอารมณ์สุนทรีหลายครับ ทางใต้ครับ เสียงเพลงดังครับ ติดลิขสิทธิ์เบิดครับ ช่องยูทูบของตู้ลมพาเลาะติดลิขสิทธิ์เบิด ได้เงินมาก็สิพาเพิ่นไปเลี้ยงกับ กินเบียร์กับผู้สาวลาวเลยครับ เงินยูทูบกับบ่เข้าครับ ยังบ่ทันได้เปิดอยู่ บ่ทันได้ส่งบัญชีไปให้เขาอยู่ สงสัยไอ้เมียจูดถิ่มนะครับ บัญชีเอเซนนะครับ มันมาจากสิงคโปร์ก็ยังบ่ฮอดเลย ในเงินเขาเลยสิพาเพิ่นไปเลี้ยงสาวลาวอยู่พระเอกเขา กินเบียร์สาวลาว ตัวไอ้สาวลาวม่อมนะครับ ปิ้งงัวเนาะ ปิ้งงัวปิ้นนะครับ กินกับสาวลาว ยำกรึดกรึดลึดลึดลึด อีกซี้นงัวคาคอเพิ่นโลด <laughs> หมุนไปหมุนมาเนี่ยครับ เพียที่สามแล้วครับพี่น้องครับ พอเป็นยังครับ พอเป็นยัง เอานกหวีดก่อน เป่านกหวีดก่อน ข้าแต่แอบครับ ข้าแต่แอบ <laughs> ผู้ใดเรียกวะ อุ้ย นะครับ เอาละครับ เอาละ เริ่มมาแล้วครับ เริ่มมาแล้วครับ เฮ้ย เพาะบ่นี้ แล้วครับ เริ่มมาแล้วครับพี่น้องครับ <laughs> โอ้ย ข้าแอบกับสีตาใหม่ครับ ไปใส่สีตาใหม่ พอดูหน้าว่า แว่นสายตาว่าซั่น เออ แว่น คือใส่แว่นตาดำ ใส่แว่นสายตาครับพี่น้องครับ นะ แต่ว่าตู้ลมพาเลาะนะครับ บางทีไปถ่ายคลิปไปเอ็ดยันนี่นี่นะครับ คือให้มันเห็นพวกถอดเข้าถอดออกได้กะบ่หันครับ พี่น้อง พี่น้อง ถ้าปลาส่งสัญญาณนะครับ ส่งสัญญาณนะครับ เฮ้ย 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 ตัวใหญ่นี่ครับ แต่มันเนื้อแห้ง โอ้ ปลาเพาะบ่ เอา อย่าให้มันหลุดจะ อู้ เอาปากครับพี่น้องครับ เอามันดีครับ โอ้ย กรึบกรึบ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับ ผุดปรากฏเอากันมี เอ๊ะ เอ๊ะ ครับปดแปดครับไปเลย ตะเพียนหางแดงครับ
มีจักตู่เลยมื้อนี้ แปลกวะ
ตะเพียนหางแดง
ไหนมองว่า
มีอีกไหมมีอีกไหม
ไม่มีเลย ตกแตกเลย
ไม่ตอกไม่แตกเลย
ตกตกตก
ปลายอดครับ สุดยอดปลาเล็กนะครับปลายอดครับโอ้ตะเว้นขึ้นนะครับงอกเป็นบัดดีครับ ปลายอดนี่สิรุดไว้ครับพี่น้องว่าแต่ยกบกตกพื้นกับมันรุดพร้อม อาวุธของเขานะครับเจ็บปวดมากให้เขา ปักมือนะครับพี่น้อง เงียงปักมือนี่เฮ้ยนอนหายอยู่3 มือเลย บอกพระเอกไปอยู่หาผามาไว้ บอกให้เพิ่นหาผามาไว้แต่เพิ่นบ่ฟังยาเพิ่นมีของดีเพิ่น โอ้ครับพี่น้องครับตะเว้นขึ้นแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ยสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ ครับพี่น้องครับถ้าตะเว้นขึ้นทั้งฝั่งลาวย่ำเศร้านะครับ ก็จะความชัดเจนก็จะอยู่ที่ฝั่งไทย แต่เมื่อวานในตัวล่มนะครับตัวล่มมาย่ำแรงครับพี่น้องถ้ามาย่ำแรงนะครับมาย่ำแรงก็ จะเห็นฝั่งไทยนะหันหน้าไปทางลาวก็เห็นหน้าตัวล่มชัดเจนครับแต่ตัวล่มบ่มักเห็นชัดๆแจ้งๆบ่มักครับริ้วรอยเยอะครับ ร่องรอยประสบการณ์เป็นคนที่มีประสบการณ์สูงครับ ประสบการณ์ทางไหนวะไง <laughs> คือบางคนมาอยู่ไปโดนตายซะว่าท่านหมอว่า อยู่ไปโดนมันสิบาปหลายว่ะ บาปพี่เดี๋ยวตัวลูกตัวเมีย <laughs> ตัวลูกตัวเมียครับ ตัวไปหันไปนี่ครับ โอเคครับพี่น้องครับโอ้ของเฮาก็ได้หลายเติบครับงานหลายเติบหลายเติบโอ้มีแต่ปลาเก็ตครับมันนี้ครับจาก2 โลแล้วมั้ง รวมกัน เกือบ2 โลพุ่นละครับ เผ็ดหมานเฮาเผ็ดหมานเร่าหมานครับสุดท้ายครับสุดท้ายสุดท้ายครับ โอ้ขาวเลยครับพี่น้องครับตัวนี้มารุ่นตัวนี้นะครับ สู้มือครับ ทิมได้2 มือแล้วครับ ครับท่านพูดครับพี่น้องครับ <coughs> ยางลอยลายลอยลายจะเป็นลูกน้องงัวครับ ตื่นเช้ามาบ่เอ็ดหยังครับ นึ่งข้าวเป่าไฟให้เมียกินนะครับ ลูกน้องเมียแล้วก็ไปหาเหยื่อหาหญ้าหาหยังไปเลี้ยงงัวครับ เป็นลูกน้องงัวครับ โอ้ย บาปแต่ชาติก่อนปางหลังครับพี่น้องครับ ชาติก่อนปางหลังเนี่ย งัวนี่หาเลี้ยงไทเพิ่นครับ เกิดมาชาตินี้ก็ได้เป็นลูกน้องงัว หาแต่งข้าวแต่งน้ำ ยามแลงยามเที่ยงมาสวยมากก็หาน้ำมาได้งัวกินนะครับ ยามมื้อแลงก็แต่งบ่อนนอนบ่อนหยังให้งัวครับ ตื่นเช้ามาก็แบบนี้แหละครับ แบบนี้แหละ ลอยลายลอยลายอยู่เลาะฝั่งกำข้องูเขียวได้แม่เนาะ มาปิ้งนี่วะ ลูกน้องงัว นี่ ติดหนี้ติดสินแล้วครับ งัวตั้งแต่ชาติก่อนเนี่ยห้าตัวพุ้นครับ เดี๋ยวนี้เป็นลูกน้องงัว <laughs> ดีครับ ขึ้นจากน้ำนี่ก็ไปแต่งข้าวแต่งน้ำให้งัวกินนะนี่ เออ โอ้ย สวยๆ มากค่ะ ใครแต่มันบ่ย่านแดดครับ งัวครับ บ่คือควายครับ ฮะ
มีจักตัว
<laughs> โอ้ย นะครับ ผู้ใดอยากซื้องัวมาซื้อเด้อ คนหน้าเด้อ ขายถืกจัก 60,000 ว่าซั่น หกโต ห้าโตนี่ครับ
ขายให้แน่
ขายเท่าไหร่ก็ 60,000 วะ 60,000 60,000 ครับ 60,000
พอได้
ได้ พอได้ครับ เว้าเพื่อต่อครับ หลุดประมาณ 25,000 นี่ล่ะ <laughs> บ่อนขายอันนี้ 35,000 ครับ
ขาย
เออ เพิ่นสิมาใกล้สิเบิดเวรเบิดกรรมแล้วครับ ใส่เวรใส่กรรมมาหลายปีแล้ว เพิ่นสิขายได้ 60,000 เด้อพี่น้องเด้อ งัวอูหนูเด้อ
โอ้ ของทั้งมัน
โอ้ ได้สองตัวเลยครับพี่น้องครับ
มีปลาเลยมื้อนี้ ยกทันเลย ขาย
ขาย ขาย ขาย 60,000 ขายแท้
บอกเลย
ว่าหมดเท่รถ
ขายแน่เลย
แต่ก่อนตู้ลมพะเลาะก็เป็นฮอดลูกน้องหอยครับพี่น้อง <laughs> ยามมื้อเช้า ยามเช้ามาบ่เฮ็ดหยังครับ แบกตาเลาะบ้านครับ หาเก็บผักมาให้หอยครับ ผักบุ้ง ผักไอ้ผงชูรส ผักหยังมาให้หอยกิน ป๊าด พ่ออีแม่ ให้อาหารหอยแล้วไปเป็นลูกน้องปลา ไปเกือปลาอีก โอ้ย บาปกรรมครับ หมดเวรหมดกรรมแล้วครับ หอยก็ไปต้มแก้มเหล้าหมด <laughs> เวลาไปใช้หนี้ใช้สินกันชาติหน้าเด้อ หอยเด้อ
ลุกเลยกัน
เอาหมดเพลงสุดท้ายเลยติ เออ ตาย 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 วันนี้คือสิเกมแล้วครับพี่น้องครับ
ตัวเลย
อากาศมันเย็นบ่
เปลี่ยนอาหารใหม่แล้ว
เฮ้ย เฮ้ย ปิดปีกก่อน
เข้าใจว่าโอ้ได้ไปบ่ได้
โอ้ คมขวัญทั้งวุ้นคมขวัญทั้งวุ้น <laughs> ครับพี่น้องครับบรึบนี่ ตัวใหญ่นะครับปลาปากครับพี่น้องครับ
เอาเยอะเยอะเยอะ
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพี่น้องดูกันจัดโอ้ ดูเดี๋ยวปลาดุกปลาดุก
ปลาเพาะ
ของขวัญคุณตาสูครับของขวัญคุณ
ปลาเพาะไว้
ของขวัญคุณตาสู โอ้โหครับพี่น้องครับ ไม่ได้โม้ครับไม่ได้โม้ครับ มีบ่มีบ่
บ่มี
มีบ่หมดแล้ววะ เอ้ยอะไรครับพี่น้องครับโอ้ประมาณ3 โลครับพี่น้องครับวันนี้ครับผลงานเน่านะครับแต่ได้โม้ได้ครับพี่น้องเด้อเดี๋ยว ของแท้ วันนี้ผลงานเท่าก็ได้ประมาณ3 โลครับพี่น้องครับ เอาทางไหนล่ะอันนี้บ่ เดี๋ยวอวยกันครับลงครับหมอลำสิลงมา
หาข้อสิบวกให้ได้นะ
เดี๋ยว ครับครับพี่น้องครับ วันนี้นะครับผลงานของเฮาก็ได้ประมาณ3 โลครับพี่น้องครับวันนี้ นะครับพี่น้องเด้อขับมาแล้วครับเบิ้งครับพี่น้องครับ พี่น้องที่ชื่นชอบนะครับการหาอยู่หากินแบบเชิงอนุรักษ์ครับพี่น้องเข้าหาแบบธรรมชาติเลยนะ เบิ้งธรรมชาติสองฝั่งแม่น้ำโขงครับ นะสูดอากาศที่บริสุทธิ์พี่น้องอยากมากก็มากก็มาเบิ้งครับถ้ามาบ่หลายคนก็สิให้ลงมานํครับนะ สูดอากาศที่บริสุทธิ์ครับ <coughs> เห็นความงามทั้งสองฝั่งแม่น้ำโขงครับ วิวทิวทัศน์ที่สวยงาม
ตัดเอานะ
น่าตานะครับพี่น้องครับ ถ้ารับมื้อนี้นะครับ ผลงานของเฮาก็ซ้ำเห็นนะครับพี่น้องครับซ้ำเห็นนะครับ2-3 โลนะครับ มาแล้วก็อย่าลืมนะครับ พี่น้องมัก แบ่งปันในพี่น้องเบิ้งครับสำหรับมื้อนี้นะครับ จากลาพี่จากน้องไปแล้วครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับพี่น้องครับ